สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้องทำเสียงเข้มไหมปกติซานิจะเป็นแบบเสียงห้าวๆหน่อยอะไรเงี้ย
<chuckles>
นะฮะสวัสดีต้อนรับสู่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า Open Mind ภูเก็ตครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวภูเก็ตด้วยค่ะ
นะฮะวันนี้มาโปรโมทเพลงชื่อว่า
ได้หมดค่ะ
โอ้โห จริงเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
เหมือน เหมือนมันถามย้ำตกใจ
เออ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 นะฮะเป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ซานิบอกว่าชอบมากเลยป่ะ
ค่ะ
นะฮะเพลงนี้เอ่อพูดถึงเพลงนี้หน่อยเพลงนี้ฮะ
เอ่อ เพลง เพลงนี้ใช่ไหมคะเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ทำร่วมกับแท็บ
อืมเนื้อหาเนื้อหา
วัน ทู ทรี โซ ค่ะ แล้วก็มีเอ่อ
อืม
เป้วงไมค์มา featuring ด้วยค่ะ
อืมนะฮะเป็นเป็นแบบว่าเป็นป๊อปเป็นฮิปฮอปเป็น อาร์ แอนด์ บี ผสมผสานกันเลย
ใช่ค่ะ
เป็นเป็นเป็นแนวที่ถนัดถนัดถนัดอยู่ไหมฮะหรือว่ายังไง
เอ่อ เป็น เป็นแนวที่เริ่มทำใหม่ แต่เป็นแนวที่ชอบค่ะ
อืมก่อนหน้านี้ซิงเกิลก่อนหน้านี้กับซิงเกิลนี้นี่ห่างกันนานไหมฮะ
ปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่งช่วงเวลาปีหนึ่งนี่ซันนี่ทำอะไรอยู่อะหรือว่ามีงานอื่นๆไหม
ค่ะ ก็ทำพิธีกร อะไรอย่างเงี้ยค่ะละคร
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการเอ่อซ้อมในเรื่องของการเตรียมซิงเกิลใหม่ยังไงบ้างฮะ
ก็ เอ่อ มีคุยกับแท็บอะค่ะ แต่ว่าที่จริงเคยทำงานร่วมกันอยู่แล้ว ก็จะไม่ยากเท่าไหร่ค่ะ
อืมเอ่อปกตินี่ก็ทำงานกับแต่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
ช่วงนะฮะเอ่อ ซิงเกิลก่อนหน้านี้ชื่อเพลงอะไรนะฮะ
ซิงเกิลก่อนหน้านี้ชื่อรัก Never Die ค่ะ
อืมก็ก็เป็นแบบว่าโยโย่หน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยว่า
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยซันนี่เนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่บอกว่าชอบในเรื่องของการที่ร้องฮิปฮอปในสไตล์นี้อยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับอ่าเพลงนี้เนี่ยที่มาที่ไปยังไงบ้างฮะ
ที่มาที่ไปใช่ไหมคะที่มาที่ไปก็
อืม
เอ่อ คือถึงเวลาที่เราจะต้องทำเพลงแล้วแหละ แต่ว่าก็คุยกับแท็บไว้ล่วงหน้าแล้วอะค่ะ
อืม
ว่าเนื้อเรื่องที่เราจะพูดถึง
ว่า
เราจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง
อืม
ปกติแล้วเพลงของซานิก็จะย้ำความเป็นตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ ก็ยืนยันว่าจะพูดเรื่อง เรื่องที่ เอ่อ เป็นมุมมองการใช้ชีวิตของตัวเองเป็นหลัก แต่ว่าเชื่อว่าเพลงที่ซานิทำออกมาเนี่ย
อืม ครับ
มันไม่ได้มีแค่ซานิที่เป็นอย่างนี้คนเดียว มันมีอีกหลายคนที่เป็นแบบนี้
เชื่อว่าเชื่อว่าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆผมก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆก็แล้วสบายๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่คนอื่นอาจจะมองว่าเอ๊ะซานิเป็นคนแบบว่ายุ่งยากไหมกินข้าวต้องอะไรนู่นนี่นั่นแหละแบบได้หมดเลย
ใช่ ได้หมดเลยค่ะ เพราะว่าความจริงแล้ว
อืม
คือผู้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราเขียนเพลงมาเนี่ยเพื่อบอกว่าความจริงผู้หญิงหลายๆคนในปัจจุบันเริ่มเก่งมากขึ้น
อืม อืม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 
ทำงานเก่ง ทำอะไรก็ได้ไปหมด คราวนี้เวลาคนจะเข้ามาจีบเรารู้สึกว่า
อืม
โอ้โห เขาต้องแบบสเปคสูงมากแน่ๆ
เออ
คราวนี้เราอยากจะเขียนเพลงให้คนรู้สึกว่า
ไม่อืม
เฮ้ย ความจริงแล้วคนที่เก่ง หรือคนที่ทำอะไรได้หมดทุกอย่างอ่ะ
ครับ
ก็ยังต้องการความรักอยู่ดี แล้วก็อย่าคิดว่าเขาต้องมีสเปคสูงจนมากเกินไป
อืม
อาจจะเป็นคนง่ายๆก็ได้
อื
อืม
มแบบว่าถ้าแบบว่าสวยมากๆเนี่ยแหละคนผู้ชายอาจจะบอกอุ้ยไม่น่าจะไม่น่าจะเข้าถึงอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยเป็นที่มาของเพลงชื่อว่าได้หมดนะครับ It's All Good นั่นเองครับยังไงพี่เป้มาร่วมทำงานด้วยกับซิงเกิลนี้ยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ รู้จักกับเป้อยู่แล้ว ก็เลย
อืม
เอ่อ ถามเป้ว่า เออ แบบอยากมาร่วมงานกันไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเคยคุยกันไว้ตั้งนานแล้วแหละว่าเป้จะต้องมีเพลง
อืม
เพลงมา featuring กับซานิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึแต่มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม
อืม
ยังไม่มีเพลงที่ลงตัว จนวันนี้เพลงลงตัวแล้วค่ะ ก็เลยดึงเป้ ดึงเป้เข้ามาช่วยมาร่วมงานกัน
เป็นซิงเกิลแรกที่ได้ทำงานกับเป้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ปกติแล้วก็ประจำก็ สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยในกลุ่มอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าเพลงนี้นี่ซานิแต่งเองไหมหรือยังไงฮะ
เป็นแท็บทำให้ค่ะ
อืมแล้วแล้วมีแล้วของซานิเองนี่มีส่วนอ่ามีคนที่บอกว่าต้องการยังไงอะไรบ้างฮะ
ก็เป็นแบบเรื่องดนตรีเรื่อง
อืม
เรื่องเนื้อเพลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีเรื่องการร้องเนี่ยค่ะ
อืมก็มีแท็บช่วยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะมีเป้เข้ามาช่วยด้วยไหมฮะหรือยังไง
ค่ะ เป้ก็ทำเฉพาะท่อนแรปค่ะ
อืมแบ่งแบ่งพากันไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะพูดถึง
ค่ะ
เอ็ม วี มีไหมฮะ เอ็ม วี ยังไงบ้างฮะ
เอ็มวีออกมาแล้วค่ะ
ครับผม
ก็ เอ่อ เข้าไปดูได้นะคะใน YouTube หรือว่าใน
อืม
True Fantasia ก็มีค่ะ ก็จะถ่ายเป็น
อืม
long shot ก็มีเป้มาร่วมด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม เอ็ม วี นี่ปล่อยพร้อมๆกับเพลงเลยไหมฮะหรือยังไงฮะ
หลังเพลงค่ะ หลังเพลงค่ะ
อืมเพลงนี้ปล่อยวันที่เท่าไหร่เอ่ย
โอ้ น่าจะสิบกว่าของเดือนที่แล้วนะคะ
ของเมษาใช่ไหมก็ก็สงกรานต์อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
อืมเอ็ม วี ก็ปล่อยช่วงของอ่า
ยี่สิบ
ยี่สิบเมษาเลยกระแสเป็นไงบ้างเอ่ย
ค่ะ กระแสก็ดีค่ะ กระแสตอบรับดีค่ะ
อืมมีคนถามถึงอ่าช่วงที่หายไปเป็นปีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนการเซอร์ไพรส์อะไรไหมหรือว่าต้องบอกก่อนล่วงหน้า
คือที่จริงซานิไม่ค่อยได้หายจาก จากหน้าจอทีวีอะค่ะคนก็เลยไม่ได้แบบ
อืมอืม
ไม่ได้คิดมาก แต่ส่วนใหญ่จะมาถามว่า เอ๊ะ ไม่ทำเพลงแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบอกว่ายังทำอยู่นะ ก็เนี้ยก็เป็นการยืนยันว่ายังอยู่ใน ในวงการเพลงเหมือนกันค่ะ
อืมคนที่ติดตามอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเอ๊ะซานิไม่ได้ไปไหนแต่ถ้าพูดถึงคนที่บอกติดตามเพลงเอ๊ะซานิไม่ได้ช่วงนี้เพลงหายไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืมมีคนถามถึงซิงเกิลซิงเกิลนี้ยังไงบ้างอะฮะพูดถึงเพลงซิงเกิลนี้
อืม หมาย หมายความว่า
หมายความว่าแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อ ก็ปกติค่ะ แฟนคลับเขาก็ชอบกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
อะฮะ เพราะว่ามันเป็นเพลงที่ไม่ต่างกับรัก Never Die มากนักอะค่ะแค่แค่มาย้ำให้มันภาพมันชัดขึ้นเฉยๆค่ะ
ใช่ใช่ใช่ดู อืมนะครับสนุกไหมฮะทำงานกับแท็บครั้งนี้
ค่ะ สนุกดีค่ะ เพราะรู้จักกันอยู่แล้ว
อ๋ออ่าซิงเกิลก่อนหน้านี้เนี่ยก็กับแท็บไหมฮะหรือยังไง
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อก็เลยแบบว่าเข้าขากันเลยสบาย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับผมเป็นไงบ้างครับกับอ่า เอ็ม วี เพลงนี้คาดหวังไงบ้างเอ่ย
ก็ อืม ก็ดีใจที่คนมาดูเยอะๆอะนะคะ แล้วก็ เอ่อถามว่าทำงานคาดหวังไหมมันก็คาดหวังอยู่แล้วแหละแต่เราก็ไม่ได้แบบรู้สึกว่าโอเคมันต้องแบบดังตู้มหรืออะไรขนาดนั้นเราแค่
อืม
มีคนที่ชอบเพลงเราแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ
อืมนะครับในเรื่องของการติดตามของซานิบ้างนะฮะ
ค่ะก็เอ่อถ้าแบบว่าอยากดู เอ็ม วี หรืออะไรอย่างงี้ก็
ครับ
เอ่อใน True Fantasia ก็มีค่ะข่าวสารต่างๆก็ดูใน
อืม
Facebook ก็ได้ค่ะเป็น Facebook Official ของซานิเองก็
อ๋อ ฮะ
Z A N I ค่ะง่ายมากเลยค่ะ
อืมได้เลยทางอินสตาแกรมได้ไหมฮะหรือไง
ค่ะ Instagram ก็ ซานิ ซินะค่ะ Z A N I Z I N A ค่ะ
โอเคได้เลยแล้วก็ในเรื่องของการอ่าดาวน์โหลดเพลงนี้ยังไงฮะ
เอ่อการดาวน์โหลดก็ดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ค่ะแล้วก็มีใน iTunes ด้วยค่ะ
อ๋อโดมย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะครับดอกจันสี่เก้าสองสองสี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นะครับเอ่อพูดถึงมีคนถามถึงว่าจะจะมีคอนเสิร์ตไหม
เอ่อมีหมายถึงคอนเสิร์ตใหญ่เหรอคะ
คอนเสิร์ตใหญ่ที่
อ๋อยังไม่มีค่ะยังยังช่วงนี้ยังเป็นช่วงแบบว่าทำเพลงโปรโมทเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมีละคร on air ค่ะ
นะฮะเรียกว่างานเยอะไหมตอนเนี้ย
ค่ะ ก็เยอะค่ะ
ทั้งแบบว่าจะมีละครอีกไหมฮะเดี๋ยวโปรโมทได้เลย
มีค่ะก็สายลับสะบัดช่อกับสี่หล่อขอสืบทั้งช่องสามอะนะคะแล้วก็ตอนนี้ถ่ายอีกหนึ่งเรื่องลมไพผูกรักแล้วก็ฝากชาวภูเก็ตด้วยค่ะเดี๋ยวกรกฎานี้ซานิเอ่อไปแข่งรถค่ะ
อ๋อของงาน
โตโยต้าค่ะ
อ๋อ โอเค
ค่ะ
ครั้งที่ผ่านมาก็มารอบนึงไหมฮะอืมเดี๋ยวมาอีกสนุกกันอีกครั้งหนึ่งกรกฎาคมใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะวันที่สองกับสามกรกฎาคมค่ะ
อื มปกติก็มาภูเก็ตอยู่แล้วปะประจำไหมฮะหรือไง
ใช่ค่ะก็ไปอยู่แล้วค่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์สดที่สตูดิโอหน่อยละกันเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณขอบคุณมากนะครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวยังไงก็เดี๋ยวติดตามของซานิได้ที่บอกเมื่อกี้นะครับ
ยินดีเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับซานิครับสวัสดีครับ